ในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะรอบ 2 หรือที่เรียกกันว่าตลาดหน้าหนาว มีหลาย ๆ การเซ็นสัญญาที่ถือว่าล้มเหลวมากมายเต็มไปหมดเลย โดยสามารถยกตัวอย่างของ 8 ตำนานดีลแข้งใหม่สุดย่ำแย่ที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกได้ดังต่อไปนี้เลย เริ่มต้นกันด้วยซาวิโอ เอนเซเลโก อดีตปีกชาวอูกันดา โดยขุนค้อนเวสต์แฮมได้ลงทุนคว้ามาจากเบชชา ในช่วงต้นปี 2009 โดยค่าตัวสูงถึง 10 ล้านปอนด์เพราะว่าจีอันฟังโกโซล่ากุนซือในตอนนั้นจะปลุกปั้นให้เป็นสุดยอดตัวปั้นเกมในฐานะเพลย์เมเกอร์ไปเลย จึงมอบเสื้อหมายเลข 10 ให้สวมใส่กันไปเลย แต่กลับโชว์ฟอร์มได้ไม่ใกล้เคียงกับสิ่งที่คาดหวังเอาไว้ จากการลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกไปเพียงแค่ 10 เกมเท่านั้น จึงถูกโละในช่วงกลางปี 2009 จากการขายขาดทุนให้กับฟิออเรนติน่าด้วยค่าตัวเพียง 2.7 ล้านปอนด์เท่านั้น ไปต่อกันที่ชองอาแลนบูมซง อดีตกองหลังทีมชาติฝรั่งเศส ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดีลย่ำแย่ที่สุดในตลาดหน้าหนาวของศึกพรีเมียร์ลีกได้เลย โดยสาลิกาดงนิวคาสเซิลได้ลงทุนคว้ามาจากกลาสโกแรนเจอร์ในช่วงต้นปี 2004 โดยค่าตัว 8 ล้านปอนด์เพื่อหวังให้เป็นตัวหลักในแนวรับนั่นเอง แต่กลับกลายเป็นบ่อน้ำมันจากฟอร์มการเล่นแบบเฟอร์ฟ้าที่ทำให้ทีมเสียประตูแบบง่ายๆอยู่เป็นประจำ และมีปัญหาเรื่องชีวิตส่วนตัวอีกต่างหากจึงถูกโละแบบขายขาดทุนไปให้กับยูเวนตุสในปี 2006 โดยค่าตัวเพียง 3.3 ล้านปอนด์ส่วนในรายของคริสโตเฟอร์แซมบ้าอดีตกองหลังทีมชาติคองโกกลายเป็นอีกหนึ่งดีลย่ำแย่ที่สุดในตลาดหน้าหนาวของศึกพรีเมียร์ลีกโดยควีนส์ปาร์คได้ลงทุนคว้ามาจากอันชีในรัสเซียเมื่อปี 2013 โดยค่าตัวสูงถึง 12.5 ล้านปอนด์เพื่อหวังให้ช่วยพาทีมหนีตกชั้นให้ได้ หลังมีปัญหาเรื่องโดนเหยียดผิวในลีกลูกหนังแดนหมีขาว แต่กลับโชว์ฟอร์มได้แบบน่าผิดหวังจากการลงเล่นไปทั้งหมด 10 เกม และต้องกระเด็นตกชั้นไปด้วยเลย แต่ยังโชคดีที่ถอนทุนคืนได้เยอะอยู่ เนื่องจากอันชียอมจ่ายเงินซื้อตัวกลับไปในช่วงกลางปี 2013 โดยค่าตัว 12 ล้านปอนด์ด้านอัลฟองโซ อัลเวส อดีตกองหน้าชาวบราซิเลียน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดีลย่ำแย่ที่สุดในตลาดหน้าหนาวของศึกพรีเมียร์ลีกได้ด้วยเช่นกัน โดยสิงห์แดงมิดเดิลสโบรได้ลงทุนคว้ามาจากฮีเลนวีนในช่วงต้นปี 2008 โดยค่าตัวสูงถึง 12.7 ล้านปอนด์เพราะว่ามีดีกรีเป็นถึงเจ้าของตำแหน่งดาวซัลโวลีกลูกหนังฮอลแลนด์ประจำฤดูกาล 2006 ถึง 2007 แม้จะโชว์ฟอร์มในช่วงแรกได้น่าประทับใจ และสามารถซัดแฮตทริกเหมาคนเดียว 3 ประตู ในเกมนัดสุดท้ายของซีซั่นที่เปิดบ้านไล่ถล่มแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยสกอร์แบบขาดลอยถึง 8 ประตูต่อ 1 แต่ว่าในช่วงฤดูกาลต่อมากลับฟอร์มหลุดอย่างรุนแรงเพราะยิงประตูในศึกพรีเมียร์ลีกได้เพียง 4 ลูกจากการลงเล่น 31 เกม และสุดท้ายมิดเดิลสโบรต้องกระเด็นตกชั้นไปด้วยเลย ขณะที่ดิเอโก้ฟอร์ลันอดีตกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยถูกยกให้เป็นอีกหนึ่งดีลย่ำแย่ที่สุดในตลาดหน้าหนาวของศึกพรีเมียร์ลีกด้วยเหมือนกัน โดยปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ลงทุนคว้ามาจากอินดิเพนเดนเต้ในช่วงต้นปี 2001 โดยค่าตัว 6.9 ล้านปอนด์แต่ว่ามีปัญหาเรื่องการปรับตัวให้เข้ากับสไตล์การเล่นฟุตบอลแบบอังกฤษอย่างรุนแรง จึงฝากผลงานการลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจนถึงปี 2005 ไปทั้งหมด 63 เกม และยิงประตูได้เพียง 10 ลูก แต่ได้สร้างวีรกรรมในศึกแดงเดือดจากการซัดเบิ้ลเหมาคนเดียว 2 ประตูให้ปีศาจแดงบุกไปชนะหงส์แดงลิเวอร์พูลในปี 2002 ด้วยสกอร์ 2 ประตูต่อ 1 ได้ด้วย ด้านแอนดี้คาโลอดีตกองหน้าชาวอังกฤษถือว่าเป็นอีกหนึ่งดีลย่ำแย่ในตลาดหน้าหนาวของศึกพรีเมียร์ลีกได้เลย โดยหงส์แดงลิเวอร์พูลได้ลงทุนคว้ามาจากสาลิกาดงนิวคาสเซิลในช่วงก่อนปิดตลาดหน้าหนาวต้นปี 2010 ด้วยค่าตัวสูงถึง 35 ล้านปอนด์ซึ่งเคยเป็นสถิตินักเตะอังกฤษที่มีค่าตัวแพงที่สุดไปเลยด้วย เพื่อทดแทนการจากไปของเฟอร์นันโด ตอเรส อดีตกองหน้าทีมชาติสเปนที่ถูกขายให้กับเชลซีนั่นเอง แต่เป็นเพราะว่าต้องแบกรับความกดดันจากเรื่องของค่าตัวที่สูงมาก และมีปัญหาบาดเจ็บรบกวนอยู่บ่อยๆเลยด้วย จึงฝากผลงานจากการลงสนามในศึกพรีเมียร์ลีกให้กับลิเวอร์พูลจนถึงปี 2013 ไปทั้งหมด 44 เกม แต่ยิงประตูได้เพียง 6 ลูกเท่านั้น ส่วนในรายของอเล็กซิส ซานเชสกองหน้าทีมชาติชิลีเป็นอีกหนึ่งดีลย่ำแย่ที่สุดในตลาดหน้าหนาวของศึกพรีเมียร์ลีกด้วยเช่นกัน โดยปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แลกเปลี่ยนกับปืนใหญ่อาร์เซนอลในช่วงต้นปี 2017 ด้วยการให้เฮนริก มคิตยานกองกลางทีมชาติอาร์เมเนียย้ายทีมแบบสลับขั้วกันไปเลย แต่อาจจะเป็นเพราะว่าต้องแบกรับความกดดัน จากการที่ได้รับค่าเหนื่อยเป็นสถิติแพงที่สุดของเกาะอังกฤษในตอนนั้นสูงถึงสัปดาห์ละ 500,000 ปอนด์เลยทีเดียว จึงโชว์ฟอร์มได้แบบสุดห่วย จากการลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกให้ปีศาจแดงจนถึงปี 2019 ไปทั้งหมด 32 เกม แต่ยิงประตูได้เพียงแค่ 3 ลูกเท่านั้น ปิดท้ายด้วยเฟอร์นันโด ตอเรส อดีตกองหน้าทีมชาติสเปน ซึ่งถือว่าเป็นดีลย่ำแย่ที่สุดในตลาดหน้าหนาวของศึกพรีเมียร์ลีกได้เลย โดยสิงโตน้ำเงินครามเชลซีได้ลงทุนคว้ามาจากหงส์แดงลิเวอร์พูลในช่วงต้นปี 2010 ด้วยค่าตัวสูงถึง 50 ล้านปอนด์ ซึ่งเคยเป็นสถิตินักเตะค่าตัวแพงที่สุดของเกาะอังกฤษเลยด้วย แต่เป็นเพราะความกดดันจากค่าตัวจำนวนมหาศาลทำให้ดาวเตะชาวเมืองกระทิงดุไม่สามารถระเบิดฟอร์มสอยตะข่ายได้เหมือนตอนสมัยที่เคยยิงกระจุยกระจายให้กับลิเวอร์พูล โดยฝากผลงานจากการลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกให้เชลซีจนถึงปี 2014 ไปทั้งหมด 110 เกม แต่ยิงได้เพียง 20 ประตูเท่านั้น บอลบาคาร่า เกม สล็อต ยิงป่า พร้อมโปรแรงๆ add มาเลย @today88